เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเร่งขยายผลคดีสะเทือนขวัญหลังจากพบเบาะแสใหม่ที่ชี้ไปยังเพื่อนสนิทของผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการจัดหาไซยาไนด์ให้บุคคลปริศนา โดยสายลับจากหน่วยสืบสวนเปิดเผยว่ามีโทรศัพท์ต้องสงสัยที่โทรเข้ามาถามเรื่องพินัยกรรมของผู้เสียชีวิตก่อนหน้าเหตุการณ์เสียชีวิตเพียงไม่นาน ทำให้ตำรวจตั้งข้อสงสัยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดอาจเป็นการวางแผนอย่างเป็นระบบ และไม่ใช่อุบัติเหตุหรือการเสียชีวิตตามธรรมชาติแต่อย่างใด การสอบสวนครั้งนี้จึงกลายเป็นจุดสนใจของสังคมอีกครั้ง โดยเฉพาะเมื่อชื่อของ นายก ถูกพัวพันอย่างใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิต รวมถึงการติดต่อกับบุคคลที่ยังระบุตัวไม่ได้ซึ่งโทรมาซักถามประเด็นเกี่ยวกับพินัยกรรมในเวลาที่น่าสงสัยเป็นอย่างยิ่ง ในช่วงเช้าของวันนี้พล ต่อเต่า ต่อเต่า ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนกลางได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า ขณะนี้เจ้าหน้าที่มีหลักฐานสำคัญที่เชื่อมโยงเพื่อนสนิทของนายก กับการสั่งซื้อสารไซยาไนด์จากตลาดมืด โดยมีการใช้บัญชีนอมินีและช่องทางสื่อสารที่เข้ารหัสเพื่อปกปิดตัวตน แต่เจ้าหน้าที่สามารถถอดรหัสการติดต่อบางส่วนได้แล้ว และพบว่ามีช่วงเวลาตรงกับวันที่ผู้เสียชีวิตเริ่มมีอาการผิดปกติ ตำรวจตั้งข้อสงสัยว่าเพื่อนสนิทคนนี้อาจมีบทบาทในการช่วยเหลือหรือเป็นตัวกลางให้บุคคลปริศนาที่อยู่เบื้องหลังแผนการครั้งนี้ ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์บางอย่างที่ซ่อนอยู่ โดยเฉพาะเรื่องพินัยกรรมของผู้เสียชีวิตที่มีทรัพย์สินมูลค่าสูงเป็นจำนวนมาก แหล่งข่าวภายในทีมสืบสวนเผยว่าบุคคลที่โทรมาสอบถามเรื่องพินัยกรรมก่อนเกิดเหตุเพียงสามวัน เป็นชายเสียงทุ้มไม่ยอมระบุตัวและใช้เบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนแบบซิมเติมเงินที่ไม่พบข้อมูลเจ้าของเครื่อง สร้างความสงสัยให้กับเจ้าหน้าที่ว่าบุคคลนี้อาจรู้เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า หรืออาจมีบทบาทสำคัญภายในแผนการบางอย่างที่ซับซ้อนกว่าที่คิด ตลอดช่วงสองวันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามพื้นที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อรวมถึงเส้นทางการเดินทางของนายก และเพื่อนสนิทที่ต้องสงสัยเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมที่จะเชื่อมโยงสู่ผู้อยู่เบื้องหลังตัวจริง ในด้านครอบครัวของผู้เสียชีวิตบรรยากาศยังคงเต็มไปด้วยความเศร้าและความคาใจ ญาติของผู้เสียชีวิตได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่า ผู้ตายไม่มีประวัติการเจ็บป่วยรุนแรงเลย อีกทั้งยังเป็นคนแข็งแรงร่าเริงและไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงใดๆทำให้ครอบครัวเชื่อว่าการเสียชีวิตครั้งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ครอบครัวยังยืนยันว่าพินัยกรรมถูกแก้ไขเมื่อหกเดือนก่อน โดยผู้ตายตั้งใจแบ่งทรัพย์สินให้ทายาทโดยตรง แต่กลับไม่มีชื่อของบุคคลภายนอกหรือเพื่อนสนิทคนใดในเอกสารดังกล่าว ยิ่งทำให้ข้อสงสัยเกี่ยวกับเจตนาของผู้ที่โทรมาถามเรื่องพินัยกรรมเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว จากข้อมูลทางนิติเวชที่เพิ่งเปิดเผยออกมา การเสียชีวิตของผู้ตายมีสารพิษในร่างกายในปริมาณที่สูงผิดปกติ โดยผลตรวจระบุชัดเจนว่าเป็นไซยาไนด์ในระดับที่ถึงแก่ชีวิตได้ภายในไม่กี่นาทีหากได้รับในปริมาณมาก นอกจากนี้ยังพบหลักฐานการปนเปื้อนบนแก้วน้ำที่ผู้ตายใช้ในวันเกิดเหตุ ซึ่งกำลังถูกนำไปตรวจหารอยลายนิ้วมือเพิ่มเติม แม้ว่าเบื้องต้นจะยังไม่พบร่องรอยชัดเจน แต่เจ้าหน้าที่ระบุว่ากระบวนการตรวจสอบยังไม่สิ้นสุด และยังต้องรอผลการตรวจทางเคมีชุดสุดท้ายก่อนสรุปผลอย่างเป็นทางการ ทางด้านชุมชนรอบบ้านผู้เสียชีวิต ประชาชนจำนวนมากออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างนายก กับผู้ตายโดยส่วนใหญ่บอกตรงกันว่าทั้งสองมีความสนิทสนมกันในระดับหนึ่ง แต่มีความขัดแย้งเล็กน้อยในช่วงหลังเกี่ยวกับทรัพย์สินบางรายการที่ผู้ตายสัญญาจะช่วยดูแล แต่ไม่สามารถทำได้ทันตามกำหนดทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างกัน แม้จะไม่มีหลักฐานว่าความขัดแย้งนั้นรุนแรงพอที่จะนำไปสู่การฆาตกรรม แต่ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นนี้ทิ้ง เพราะพบว่าหลังการเสียชีวิตของผู้ตาย นายก มีพฤติกรรมบางอย่างที่ผิดปกติเช่นการลบข้อความในโทรศัพท์บางส่วนและการเดินทางไปยังพื้นที่ห่างไกลโดยไม่แจ้งเหตุผล เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบเส้นทางการเงิน โดยพบว่ามีธุรกรรมที่น่าสงสัยในบัญชีของเพื่อนสนิทนายก เป็นจำนวนเงินก้อนใหญ่ที่โอนเข้ามาจากบุคคลนิรนามภายในเวลาใกล้เคียงกับวันที่เชื่อว่าไซยาไนด์ถูกจัดซื้อ การโอนเงินดังกล่าวไม่มีรายละเอียดใดๆ และใช้บัญชีผ่านแอปที่ไม่สามารถตรวจสอบตัวตนผู้โอนได้ง่ายทำให้ตำรวจคาดว่าอาจเป็นค่าจ้างหรือค่าสั่งการบางอย่างที่เชื่อมโยงกับการเสียชีวิตของผู้ตาย สำหรับบุคคลปริศนาที่โทรมาถามเรื่องพินัยกรรม เจ้าหน้าที่กำลังไล่ตรวจสอบพิกัดสัญญาณโทรศัพท์ย้อนหลังเพื่อหาตำแหน่งที่ใช้โทรเข้ามา ซึ่งคาดว่าจะช่วยให้สามารถระบุตัวบุคคลได้เร็วขึ้น ประชาชนในโลกออนไลน์ก็ให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก แฮชแท็กเกี่ยวกับคดีนี้ติดเทรนด์อันดับต้นๆตลอดทั้งวันผู้ใช้จำนวนมากตั้งคำถามถึงแรงจูงใจที่แท้จริงของกลุ่มผู้ต้องสงสัย และคาดว่าอาจมีผู้มีอิทธิพลหรือผู้ที่มีผลประโยชน์ร่วมอยู่เบื้องหลัง เพราะการจัดหาไซยาไนด์รวมถึงการลบข้อมูลและการใช้บัญชีม้า เป็นการกระทำระดับมืออาชีพไม่ใช่เรื่องที่ประชาชนทั่วไปจะทำได้ง่ายๆความกังวลยังเพิ่มขึ้นเมื่อมีข่าวลือว่าอาจมีผู้เสียชีวิตคนอื่นที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเดียวกันนี้ แต่ยังไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ ตำรวจยืนยันว่าคดีนี้จะถูกเร่งรัดให้เร็วที่สุด และไม่มีการละเว้นบุคคลใดไม่ว่ามีตำแหน่งหรือมีอิทธิพลใดๆเจ้าหน้าที่ได้ส่งกำลังเพิ่มเติมไปตรวจค้นบ้านพักและสถานที่ต้องสงสัยหลายแห่งในช่วงเย็น รวมถึงบ้านของเพื่อนสนิทนายก ซึ่งอาจมีหลักฐานเกี่ยวกับการจัดหาไซยาไนด์หรือการติดต่อกับบุคคลปริศนาที่เกี่ยวกับพินัยกรรม ขณะเดียวกันทีมสืบสวนยังได้เตรียมหมายเรียกผู้เกี่ยวข้องอีกหลายรายที่ยังไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้ เนื่องจากอยู่ระหว่างการสอบปากคำและรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม แม้คดีนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการสอบสวน แต่จากหลักฐานที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้ตำรวจเชื่อว่ามีเครือข่ายบางอย่างที่ต้องการผลประโยชน์จากทรัพย์สินของผู้เสียชีวิต โดยอาศัยช่องโหว่ของความไว้วางใจและความใกล้ชิดระหว่างเพื่อนสนิท เพื่อวางแผนฆาตกรรมอย่างแนบเนียน คดีนี้จึงไม่ใช่คดีธรรมดาแต่เป็นเรื่องที่สะท้อนถึงปัญหาอาชญากรรมเชิงซ้อน และความจำเป็นในการตรวจสอบพฤติกรรมผู้ต้องสงสัยอย่างละเอียดถี่ถ้วน ปัจจุบันเจ้าหน้าที่กำลังติดตามตัวเพื่อนสนิทที่หลบหนีหลังถูกออกหมายเรียก โดยคาดว่ายังอยู่ในพื้นที่ไม่ไกลจากจังหวัดที่เกิดเหตุ ทีมติดตามพิเศษถูกส่งออกไปปูพรมค้นหาในหลายอำเภอ ทั้งจุดพักร้างโรงแรมราคาถูกและบ้านญาติใกล้ชิดโดยตำรวจเชื่อว่าเขาอาจพยายามหาทางออกนอกประเทศ ผ่านช่องทางธรรมชาติหรือเครือข่ายลับบางอย่าง แต่ทางเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้ประสานตะครุบทุกเส้นทางเพื่อป้องกันการหลบหนี สุดท้ายตำรวจยืนยันว่าคดีนี้จะไม่จบลงง่ายๆ และกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่จุดที่อาจเผยให้เห็นเบื้องหลังทั้งหมด ทั้งผู้อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลัง รวมถึงแรงจูงใจเรื่องพินัยกรรมที่เป็นจุดเริ่มต้นของปริศนาครั้งนี้ สังคมยังคงจับตาดูการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ และหวังว่าความจริงจะถูกเปิดเผยโดยเร็วที่สุด เพื่อให้ความยุติธรรมคืนสู่ครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างแท้จริง